ขอเทใจให้คุณ ทนายหลิน คุณหน้าเหมือนกับเจ้านายของคุณที่บ้านนั่นแหละ พูดจาไม่คิด ทำอะไรก็ไม่คำนึงถึงผล คุณซูแล้วเจอกันใหม่ เดินทางปลอดภัยนะ อย่าลืมเตือนเขาให้มาตรงเวลา ทนายคนนี้ทำไมเหมือนกับกู้รั่วเฉิน บ้าบอไปหมด เกิดอะไรขึ้น ส่งข้อความมาหลายสิบข้อความ ทำงานไม่เสร็จหรือไง เสร็จแล้ว ลี่ซูคุณพูดว่า สาวน้อยติดซีรีส์2 ล้านคน ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ให้ คาดไว้อยู่แล้ว แต่เซ็นแล้วก็ดี นี่คือสัญญา คุณกู้ดูสิ ฉันไม่ดู คุณดูเธอด้วยตาของคุณเอง เพียงให้เธอเซ็นสัญญาให้เสร็จ คุณกู้คุณภรรยาของคุณนี่ จริงๆแล้วไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่เพียงแต่สวย คำพูดก็เฉียบแหลม ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันรู้พื้นเพของเธอ จริงๆ แล้วเธอหลอกพวกเราได้ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหม กลับไปได้แล้ว ธุระก็เสร็จแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ อีกครึ่งเดือนก็จะเป็นวันเกิดของซูชิงเหยา ไม่รู้ว่าเธอจะชอบของขวัญนี้ไหม เธอจะชอบไหมนะ ถ้าแม่รู้ว่าฉันเซ็นใบหย่าแล้ว แม่คงเสียใจมากแน่ ฮ่าฮ่าคุณสู่ทำไมไม่เข้าไปล่ะ หมอเหอคุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คุณสู้ผมเป็นหมอนะ แน่นอนว่าผมต้องอยู่ที่นี่ คุณดูสิผมสับสนไปหมดแล้ว คุณสู้คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ต้องการให้ผมเรียกกูรั่วเฉินมาไหมไม่ต้องไม่ต้อง แม่ของฉันจะต้องผ่าตัดวันจันทร์นี้ ฉันกลัวว่าเธอจะกังวล คุณสู่ คุณเป็นคนกตัญญูจริง ฮ่าฮ่าถ้าฉันกตัญญูก็ดีสิ คุณเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า ฉันไม่มีอะไร ขอบคุณนะคุณหมอ พรุ่งนี้แม่ของซูจะผ่าตัด ดูเหมือนว่าอารมณ์ของคุณซูจะไม่ค่อยดี การผ่าตัดของแม่ซูประสบความสำเร็จอย่างมาก คุณซูวางใจได้แล้ว อีกสักครู่แม่ของซูก็จะฟื้นแล้ว ขอบคุณคุณหมอเหอ นี่น่าจะเป็นการผ่าตัดครั้งสุดท้ายของฉันในประเทศ พรุ่งนี้ฉันจะไปศึกษาต่อต่างประเทศแล้ว คุณจะไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ใช่แล้ว ฉันเตรียมตัวไปศึกษาต่ออีกครั้ง เดินทางปลอดภัยนะ
那祝你一路顺风。
เดินช้าๆนะ คุยอะไรกันอยู่ ความลับค่ะคุณสู่ อย่าไปบอกเขานะ คุยกันต่อเถอะ ฉันไปก่อนนะ คุณยังมีความลับกับฉันอีกเหรอ คุณกลับมาจากฟู่เฉิงเมื่อไหร่ เพิ่งลงเครื่องก็รีบมาที่นี่เลย วันนี้แม่สู่เข้าผ่าตัด ฉันจะไม่มาได้ยังไง ขอบคุณนะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่เป็นไรจริงๆ มีอะไรบอกฉัน ฉันจะช่วยจัดการให้ ฉันไม่เป็นไรจริงๆ เรื่องของเหยียนซ่งหมิง อาจจะดำเนินการช้าหน่อย เพราะพวกเขากลุ่มอยู่รุ่นในเจียงโจวยังมีเพื่อนอยู่บ้าง เรื่องของเหยียนซ่งหมิง ให้ผมจัดการเองเถอะคุณกู้ ตกลงตามใจเธอ เสี่ยวเฉินมาแล้ว แม่สู่ผมมาแล้ว เสี่ยวเฉิน เธอต้องอยู่กับชิงชิงให้ดีๆ นะ เธอห้ามรังแกเธอนะ ใครกล้ารังแกเธอ เขามีธุระนิดหน่อย เขาต้องไปก่อน ฉันจะไปส่งเขา แม่ครับพักผ่อนก่อนนะ อีก2-3 วันจะมาหาแม่ พูด2-3 คำ สาวน้อยติดละครมาริสู แม่ของเธอรู้จักฉันได้ยังไง จริงๆแล้วนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดแมรี่สู แม่ฉันอยากเจอสามีของฉัน เธอคิดว่าเธอคือเขา แล้วสามีของเธอล่ะ รอแม่ฉัน สุขภาพดีขึ้นนิดหน่อย ฉันจะบอกเขา ฉันเป็นคนอธิบายกับเธอเอง ฉันมันคิดไปเองทั้งนั้น กู้รั่วเฉินคุณ แต่จริงๆ แล้วเราสองคนก็แค่เพื่อนร่วมงาน ผมขอตัวก่อนนะคุณสู่ พอเถอะ ดื่มเยอะทำไมกัน คุณบอกว่านี่คือข้อตกลงหย่า คุณก็เซ็นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อีก2-3 วันก็จะเจอกันเพื่อหย่าโดยตรง คุณบอกว่าผู้ชายทำไมต้องลำบากตัวเองล่ะ ใช่ไหมเหล้านี่แหละ มันดื่มมากไปก็เสียสุขภาพนะ ไม่ใช่อดีตภรรยาของคุณ เป็นคุณสู่ ใช่ไหมดูสิ ผมก็รู้ ต้องเป็นคุณสู่แน่ๆ คุณว่าคุณสู่คนนี้ เธอสวยมาก เขามีความสามารถในการทำงานดีมาก ถ้าไม่ใช่เพราะมาริสู ถ้าคุณชอบเธอ บอกเลยว่า ผมจะใช้ทุกวิธีในการจีบเธอ พอแล้วหรือยัง ใช่หรือเปล่า เธอปฏิเสธนายแล้วใช่ไหม อยากไหม พี่จะสอนให้นายเอง วิธีจีบสาว ถ้าจะดื่มก็ดื่ม ถ้าไม่ดื่มก็ออกไป โอเคไม่พูดแล้ว ตกลง เดี๋ยวพี่มานะ ต้องรีบไปขึ้นเครื่อง ไปทำงานนอกสถานที่ไม่กี่วัน แล้วเหล้านี้ล่ะ ฉันจะดื่มหมดแก้วนี้นะ อยากดื่มก็สั่งอีกแก้วสิ ดื่มเสร็จแล้วกลับบ้านเร็วๆ นะ อันเซิง ทำไมเขาถึงโทรหาฉันล่ะ ฮัลโหลมีอะไรหรือเปล่า คุณซูรีบมาที่นี่เถอะ กู้รั่วเฉินอยู่ที่นี่กับผม เขาดื่มเหล้ามา5 วันแล้ว ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ตอนนี้เขาทั้งตัว เมาแอไปหมดแล้ว คุณรีบมาดูหน่อยเถอะ โอเคฉันจะไปดูเดี๋ยวนี้ ชิงชิง เป็นอะไรไป กู้รั่วเฉินเขาดื่มเยอะไปแล้ว ฉันจะไปดูเขาหน่อย เสี่ยวเฉินเป็นเด็กดี พวกเธอทั้งสอง ต้องดูแลกันและกันนะ แม่จริงๆแล้วหนูกับเขา พอแม่ดีขึ้น เรามาทานข้าวด้วยกัน ดีไหม ได้ค่ะ แม่ หนูสัญญา งั้นแม่ไปทำงานเถอะ หนูไปก่อนนะ
分手快乐，祝你快你可以。
ระวัง คุณซูดูสิคะ เขาดื่มเยอะขนาดนี้ได้ไง ฉันไปทำงานต่างจังหวัดมาไม่กี่วัน ไม่นึกเลยว่าเขาจะนั่งดื่มอยู่ที่นี่ ไม่ยอมไปไหน เพราะอะไรหรือ ฉันไม่สามารถบอกซูชิงเหยาตรงๆ ได้ เพราะมันเกี่ยวกับเธอ ไม่งั้นกู้รั่วเฉินตื่นมา ฉันก็ซวย จะเพราะอะไรอีกล่ะ ก็เรื่องผู้หญิงไง ที่แท้ก็เพราะภรรยาเขานี่เอง ตื่นแล้วเหรอ กลับมาตอนไหนเหรอ ตื่นเร็วๆ ไม่ได้เอาแต่คิดถึงเธอหรอกเหรอ เรียกเธอมาแล้วนี่ไง ขอโทษนะ คราวหน้าห้ามดื่มเยอะขนาดนี้อีกนะ ถ้าไม่อย่างนั้น อันเซิงโทรหาฉัน ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลดูแลแม่ ไม่รู้เลยว่าคุณดื่มเยอะขนาดนี้ แม่สู่ ร่างกายฟื้นตัวเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีปัญหาแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟู สาวติดละครแมรี่ซูคุณสู่ ดูนี่ เขาอยู่ที่นี่ตลอด มันไม่ดีนะ พาเขากลับบ้านเถอะแมรี่ซู ฉันเพิ่งกลับมา ร้านมันยุ่งมาก ต้องขอรบกวนเธอแล้ว ตกลงฉันจะพาเขาไปส่ง เฮ้ ในฐานะที่ฉันเป็นพี่น้อง ฉันทำได้ดีไหมล่ะ สาวติดละครแมรี่ซู กู้ รั่วเฉิน เป็นถึงประธานกลุ่มซิงเหอ ทำไมบ้านถึงไม่มีแม้แต่ป้าเลย ที่นี่ ฉันอยู่คนเดียวทั้งหมด ป้าที่มาทำความสะอาด จะมาวันสุดสัปดาห์ เมื่อกี้นี้เอง ฉันพูดออกมาแล้ว คืนนั้น เป็นความผิดของฉัน คุณอย่าใส่ใจเลย คุณอย่าพูดแบบนั้น จริงๆ คืนนั้น ฉันก็ผิดด้วย คุณกู้ ถ้าคุณมีเวลา
你有时间的话，
ฉันขอเชิญคุณได้ไหม ช่วยฉันหน่อย ว่าไง คือว่า แม่ฉันไม่ใช่เหรอ เข้าใจผิดว่าเธอเป็นเขา ฉันขอร้องได้ไหม ช่วยแกล้งทำเป็นสามีฉัน เธอให้ฉันเป็นสามีเธอ ฉันหมายความว่า คุณยินดีให้ฉันช่วยคุณไหม มีแต่คุณเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ ได้ไม่มีปัญหา แต่ฉันมีข้อแลกเปลี่ยนข้อหนึ่ง ข้อแลกเปลี่ยนอะไร ต้นเดือนหน้า ฉันจะจัดงาน เลี้ยงวันเกิด ตอนนั้น เมื่อเชิญคุณมา คุณอย่าปฏิเสธ ถือว่าตกลงแล้ว ง่ายๆแค่นี้ แน่นอน ตกลง งั้นถึงตอนนั้น ไม่เจอไม่กลับนะ งั้นฉันไปก่อนนะ เอ๊ฉันให้โจชูไปส่งนะ ไม่ต้อง นี่ไม่ใช่เขตชุมชนนะ ผู้หญิงขับรถคนเดียว ไม่ค่อยปลอดภัย ให้ฉันไปส่งเธอ ไม่เป็นไร สาวนักติดซีรีส์แมรี่ ติดซีรีส์พรุ่งนี้ฉันก็มีข้ออ้าง จะไปเจอเธออีกติดซีรีส์สาว ถึงเวลาแล้ว ฉันรอเธอ1 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่บอกฉันว่าการหย่าต้องการระยะเวลา1 เดือน พบกันใน1 เดือน ช่างเป็นคนที่ประหยัดคำพูดจริงๆ ใน1 เดือนต้องมาแน่นอน หวังว่าเวลานั้นจะได้เจอเธอ ไม่ต้องห่วง ใครไม่มาก็เป็นหมา
行了。
แน่นอนใครไม่มาก็เป็นหมา เสี่ยวเฉินมาแล้ว เสี่ยวเฉินมานั่งนี่สิ เสี่ยวเฉินเป็นเด็กดี แม่ ช่วงนี้งานยุ่งมาก เลยไม่ได้มาเยี่ยมแม่ ขอโทษนะ ลูกจ๋าจะขอโทษทำไม
什么欠呢？
แม่เข้าใจว่าลูกยุ่ง แม่เข้าใจทุกอย่าง แค่ลูกดูแลตัวเองให้ดีๆ ฉันก็พอใจแล้ว คุณไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลชิงเหยาเป็นอย่างดี จะไม่ให้เธอได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย เมื่อได้ยินอย่างนี้ ฉันก็วางใจแล้ว อย่าเป็นแมรี่ซูเลยฉันจะได้สบายใจ แฟนซีรีส์แมรี่ซู เสี่ยวเฉิน ไม่น่าเชื่อเลย เธอโตขนาดนี้แล้ว ตอนเธอยังเด็กนะ ฉันยังเคยอุ้มเธอเลย จริงเหรอ ฉันกับแม่เธอ แต่ก่อนนั้น พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ตราบใดที่คุณสองคนอยู่ด้วยกันดีๆ นั่นก็คือการตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา แน่นอนคุณไม่ต้องกังวล หวังว่าแม่จะไม่โกรธฉัน ทำไมไม่อยู่บ้าน พักผ่อนอีก2-3 วันล่ะ ฉันไม่รีบ งานเสร็จแล้ว เลยมาดูหน่อย แล้วก็เอานี่มาคืนด้วย อยู่กับเธอนี่เอง ฉันนึกว่าหายไปแล้วซะอีก วันนั้นคุณหล่นมาบนโซฟาบ้านฉัน ฉันคิดว่าคุณต้องการมันแน่ๆ ฉันเลยเอามาให้ ขอบคุณ ไม่ต้องเกรงใจ ชิงชิง
青青，
แม่เป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรไม่สบายหรือเปล่า แม่ไม่เป็นไรวางใจเธอ
放心，小陈。
แม่ของเธอตอนนี้ ใช่หรือเปล่า ยังอยู่ที่อังกฤษพักฟื้นอยู่ไหม อยู่ ก็ดีเลย ฉันก็อยากไปอังกฤษ เพื่อพักฟื้นสัก2-3 เดือน เสี่ยวเฉินงั้นช่วยดูแลชิงชิง แทนฉันด้วยนะ